กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิเฮ็ดหวานหมากอือกับลูกสาวพี่น้อง หวานมันหวานหมากอือเนาะ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ด กำลังปาดมันอยู่ป้าลุง นี่
สบายดีป้าลุง กำลังสิเฮ็ดหวานมันป้าลุง มันมีสองสีเนาะ นี่
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินแต่โดนแล้วป้าลุงเอ้ย หวาน
มีสองสีป้าลุง
เพราะว่ามันต้นกับมันอันสลาง อย่าปาดออกแฮงนะลูกกาบมัน
มีหมากอือพร้อม
สบายดีพี่น้อง มา มา แม่สิเฮ็ดนี่
ปาดมันป้าลุง
ตอนนี้เฮากำลังลอกกาบหมากอือออกเนาะ ซอยกันกับกิกกี้ ไทยก็จะว่าเป็นถ่านแดงสะดุ้งจ้ะ
หลังจากมาแต่บ้านแม่จื้อ แม่ลุงก็มาเฮ็ดหวาน
เฮ็ดหวาน เพราะว่าบ่ได้ค่อยกินเนาะ กินก็ลงทุนแบบหลายแหน่ป้าลุง แบบกะทิก็แพง น้ำตาลถุงโลน่ะก็ โอ้ย 10 กว่าพันเด้อป้าลุงเอ้ย ตะกี้โลหนึ่ง 7,000 8,000 เนาะ เดี๋ยวนี้อยากทบครึ่งแล้ว 8,000 7,000 8,000 ก็คืออัน 30 บาท 40 บาทป้าลุง เงินบาทเนาะ เฮาสิลอกกาบมัน ลอกออกหลายมันสิบ่แซ่บเนาะป้าลุงเนาะ ต้องมันมีกาบปนแหน่เล็กน้อย นี่ น้องแก้มบุ๋มสิผ่า ผ่าแล้วสิเอาในเพิ่นไว้นำ ไว้ปลูกยามแล้งเนาะป้าลุง ปลูกพอได้กินพางมัน แล้วก็เห็นเขาเจ้าปลูกคือว่าเป็นหมากเป็นหมาก ยามแล้งนี่ดกกะดกคือว่า หากมันสิเป็นตาปลูกอยู่บ่ลอยมันแก่อยู่บ่มันเหี่ยวบ่
อ๋อมันบ่ได้เหี่ยว
มันเด้อปลาลุงเด้อ
มัน
บ่แม่นว่าลายหยังหลุดๆเด้อปลาลุงพัดลม ลายพัดลม พัดลมแขนอยู่เทิงพู้นเนาะ มันมียุงเราก็เลยเปิดพัดลม เพราะว่ายามนี้มันยุงหลายอยู่แล้วเนาะปลาลุง สิเฮ็ดหวานมันกับลูก ใส่หมักอื้อ สิได้เก็บในไว้ปลาลุง พอได้ปลูกบัดยามแล้งจักคุ้มสองคุ้มเนาะ มาแดง
อืม
แดงบ่
บ่ได้เลย เดี๋ยวเอานวลกลางมันออกทางในสิ
กะย่ามันซอยแบบเสลียงคือแม่เห็น เลี้ยวมาปะลุงเอ้ยย่านฝนตก แม่นสาดจังว่ามื้อนี้นะแม่น้องแก้มบุ๋มนั่นจักเป็นบ้าหรือคนดีปะลุง ไปแล้วก็ไปหาหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้มาแล้วก็มาฮ้องหาพ่อใหญ่จ้อยบาดนี้ อันคือเห็นในคลิปมาแหละ ฮ้องว้าอยู่กะกะฮ้องก็สะม้อยแล้ว ที่จริงนะพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นบ่ได้มา น้องนัดเว้าว่าพ่อใหญ่จ้อยไปเลยได้ไปแต่โดนแล้วเพราะว่า ที่จริงแล้วเพิ่นออกเมื่อนาปะลุงเอ้ย ออกหน้าเพิ่นเองเนาะเฮาฮ้องหาก็สะม้อย ฮ้องหาแล้วก็รถคันใดมาก็ถามเขาเจ้าไปถามเขาเจ้าอยู่ในเถียงอีก ไปถามอยู่ในเถียงฮู้บ่พี่น้องว่าแนวใด มีผู้บ่าวมาถามอีกถามแม่น้องแก้มบุ๋ม <laughs> เว้าแล้วก็สิสอนอีกปะลุง
ว้าโธ่
บอกว่ามีลูกมีผัวแล้วบอกเฮาก็บอกไปเนาะ มีลูกมีผัวแล้วแล้วนี่ลูกข้อย ก็ยังถามอยู่ เออขอเป็นลูกเขยนี่เด้อคนน่ะเฒ่าแล้วปะลุง เฒ่าแห้งแล้ว บ่แม่น40กว่าแล้วบ่ คนก็บ่อยากปานใดแหละเบิ่ง เฮาก็คิดย้านก็ปานนั้นเนาะไปถามในเถียงเขาเจ้าคันบ่มีแม่เขาเจ้าก็ย้านบ่กล้าอยู่ดอก แต่ว่าแม่เขาเจ้าก็อยู่นะฮะคนบ่เคยเห็นดอกเพราะว่าเขาหากันมาอยู่ปีนี้ อยู่ในนาต่อกันนั่นแหละปะลุง ไปผู้เดียวก็ย้านคิดย้านแม่น้องแก้มบุ๋มก็ ก็หาฮ้องหาพ่อใหญ่จ่อยแล้วก็หาลำไปลำมาเนาะ ฮ้องอยู่ก้า ก้าก็บ่เห็นพ่อใหญ่จ่อยนะพี่น้อง แล้วเพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิย่างลาดเมือบัด จักไกลจักไกลส่ำใดแหละแม่น้องแก้มบุ๋มสิย่างเนาะ สมัยตะกี้เฮาก็ย่างแหละป้าลุง ไปบุญไสก็ย่าง ส่วนหลายบ่ได้ขี่รถขี่ลางดอก มีแต่ย่างเอาเนาะ สมัยตะกี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิย่างกับขี่รถไถไปบุญ ได้เงิน 20,000 20,000 คือ 80 บาทพี่น้อง ก็คือหลายแล้ว กินอยู่เบิดคืนแหละส่ำนั้นแหละเนาะ ตะกี้ก็บ่ได้กินหยังดอก โอเลี้ยง โอเลี้ยงก็คือน้ำเย็นหั้นแหละป้าลุง ตะกี้เฮาฮ้องโอเลี้ยงเนาะ อยากนอนก็พานอนแถวเหง้าม่วง สมัยตะกี้เป็นตาอยากหัวได้ป้าลุงเอ้ย มาคิดคือคู่มื้อโอ้ย บ่กล้านอนแล้ว อยากนอนน่ะแม่นไปนอนเหง้าม่วงเนาะ บ่สนนำไผอีก พากันไปนอนอยู่เหง้าม่วง แจ้งจั่งพากันย่างมา ป๊าด เหง้าม่วงอยู่บ้านนาโมงแล้ว ตาอยากหัวได้แม่ตะกี้ ตะกี้
โอ้ นอนอยู่เหง้าม่วงอีก
เออ บ่ได้คิดได้ว่าสิเป็นหยัง บ่คิดย้านหยังจักนี้
อยู่วัดเลยบ่
อยู่วัดเลย เหง้าม่วงใหญ่อยู่วัดเลย ไปบุญตะกี้เนาะ คือไปบุญบ้านเฮือนหินนี่ก็จะไกลจะไกลป้าลุงเฮาไปเนาะ ไปก็ย่าง ย่างไปแต่เช้าๆ ไปฮอดก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงคือแนว ไปแล้วก็มีเงิน 30,000 กีบ 30,000 กีบนั่น คือ 80 บาท 85 บาท ก็ซื้อกินอย่างเดียวป้าลุง ไปแล้วก็เผื่อหมู่มาเนาะ บ่มีเงินบัดนี้หิว ซื้อเบิดเลย ไปขึ้นมาสินสามาหมุนเบิดเลย แล้วก็หิว สมัยตัวเองเนาะ เล่าพื้นตัวเองเด้อป้าลุงเด้อ คิดอยากหัวอยู่ ปานนี้สิเป็นลูกได้หน่อได้แนวบ่เนาะ ป่าลมแล้วแม่ยังสิล้าง อยากหัวตัวเองอยู่ป้าลุงเอ้ย หนังสือน่ะบ่เป็นนำหมู่ดอก ยอมรับว่ามีเป็นแต่บางคำเด้อป้าลุง FC อยากเขียนด่าแม่น้องแก้มบุ๋มแนวใดก็ได้ เพราะว่าบ่เป็นหนังสือ มีแต่น้องเป็นคนตอบเนาะป้าลุงเนาะ ตอนนี้กำลังซอยปลาแดก ซอยมัน มาแต่ไสเด้
นะ แต่บ่น่าคน
แซ่บแต่ผู้มัก ถ้าข่อยน่ะกินได้
บ่ไปไป
ไปโลด เอามาเฮาเอาข้าวปุ้นมาฝากพ่อน้องแก้มบุ๋ม สิต้มมันเปื่อยเด้อมื้อนี้บ่ได้พาเอาเด้อ เมื่อก่อนมันบ่เปื่อยมันบ่แซ่บ แต่ว่ามันมีใจปะลุง เราต้องได้เอาใจมันออกอีกเนาะร้อยเบิ่งตากล้องให้แม่ดู เห็นอยู่บ่ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วปลาลุง หลายโพดเนาะ หลายโพดก็ใส่ถุงยางไว้กินหลายมื้อ ชิมก่อนเนาะ ตอนมื้อก็จนเปื่อยเบิดปลาลุงเอ้ย เอาล่ะปะลุง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปะลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดี